แต่พอได้มาสัมผัสกับแฟนคลับของน้องปายแล้วเนี่ย ก็คือแฟนคลับน่ารักมาก แล้วก็น้ำหวานก็มาหัด live เป็นเพราะว่าน้องปายกับแฟนคลับค่ะ ก็ได้ต้องบอกว่าได้เปิดโอกาสใหม่ๆ แล้วก็สิ่งใหม่ๆ ในในชีวิตน้ำหวานและพี่ต้าเลยก็ว่าได้
ยิ่งมาเจอวันนี้มวลมหาศาลของแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเป็นยังไงบ้าง
ใช่เยอะมากค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องปายนะคะ ที่วางใจมาร่วมงานกับครอบครัวเรานะคะ มาร่วมงานกับน้ำหวานและเพื่อนๆ คือต้องขอบคุณที่น้องมั่นใจใน product เรา ให้โอกาสเราแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนต้องบอกพี่ๆ เอฟ ซี ของน้องปายทุกคนให้การตอบรับทั้งแบรนด์แล้วก็ครอบครัวน้ำหวานเป็นอย่างดี เหมือนเป็นน้องปายก็เป็นเหมือนอีกคนหนึ่งในครอบครัวเป็นพี่คนโตของลาบุกี้ค่ะ
เออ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 
ครับ คือเป็น
ตั้งเป้ายังไงบ้างคะกับการเปิด product วันนี้ค่ะ
หมายถึงยังไงนะคะ
ตั้งเป้าจะ
อ่ะหมายถึงว่าอ่ะโซเชียล concept มันคืออะไรครับผม
คือความจริงเป้าวันนี้ไม่ได้มีแต่สิ่งที่เราอยากทำก็คือหนึ่งเราก็ไม่ได้เจอกับพี่ๆสื่อมวลชนแบบนี้มานานแล้ว
ค่ะ
อยากจัดงานให้เป็นงานที่ใหญ่ของปีแล้วก็อยากจัดงานเพื่อขอบคุณน้อง แล้วก็แฟนคลับน้องที่เหมือนให้โอกาสเราได้ได้เหมือนร่วมงานกับน้องปายอะค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะที่มาในวันนี้ไม่ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วอะค่ะ
ใช่ ครับก็ก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโลกก็เปลี่ยนไปสังคมโซเชียลก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าวันนี้ได้มาเจอพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนมารวมหน้ากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
เปลี่ยนไป
อบอุ่นเหมือนเดิม
ในวันนี้ มันรู้สึกอบอุ่นมากแล้วก็
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าเราประทับใจที่ทุกคนยัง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 จำเราได้แล้วก็ยังให้ความสำคัญกันยังนึกถึงกันนะครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนมากๆครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
อย่างผู้ใดที่สนใจโซซิสเขาต้องติดตามได้ตรงไหนหรือว่า
ช่องทางยังไงบ้างค่ะ
อยากจะไปใช้ต้องทำยังไง
อ่า คือเออโซซิสกับ Candy Blink อะค่ะ เป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตาม ใครอยากมอบหน้าสวยๆ ให้เราได้ดูแลนะคะ ก็คือติดตามเราได้ทางเพจ Candy Blink ค่ะ หรือจะได้ทาง ไอ จี ส่วนตัวหรือว่าเอ่อ TikTok ของน้ำหวานก็ได้
พี่น้ำมันก็ live ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ live แต่ว่ายังไม่ค่อยเก่ง แฟนคลับน้องปายสอนตลอดพี่กลับกล้องแบบนี้ต้องหมุนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ตลอด
อย่างเวลา live เขาส่งของขวัญให้เยอะไหมอะ
ก็ส่งของขวัญให้ตลอด
ปลาวาฬหรืออะไรอย่างงี้มาเลยเหรอ
อุ๊ยคือยังดูไม่เป็นเลยค่ะของขวัญแต่ว่าเพื่อนบอกเนี่ยได้ของขวัญได้ของขวัญ
ต้องช่วยสอนไหมคะ
คนที่ได้เยอะมากเนี่ยไม่ใช่แค่คุณน้ำหวานนะฮะ คนนี้เลยฮะลาบูกี้
เออ
อย่างแฟนคลับน้องปายเขา support เรายังไงบ้าง
คือ support ยังไงมากต้องบอกว่าเอ่อตั้งแต่น้ำหวาน live ครั้งแรกยังไม่ได้เปิดแบรนด์ก็แฟนคลับก็ช่วยกันซื้อ live ประมาณชั่วโมงหนึ่งยอดประมาณล้านหกล้านแปดก็คืออันนี้ก็คือเป็นพลังจากแฟนคลับ แล้วเรารู้สึกว่าเขายังแบบรักเรารักแบรนด์เรารักครอบครัวเราขนาดนี้ เราก็ยิ่งต้องตอบแทนความรู้สึกเขาแล้วก็ดูแลน้องให้ดีที่สุด
อย่างนี้ถ้าพรีเซนเตอร์ทำทะลุเป้าเรามีอะไร
คือต้องบอกว่าคือรักน้องเหมือนญาติเป้าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องทำงานเรื่องอะไรด้วยกันมันเหมือนอยู่กันด้วยใจค่ะ
ค่ะ
เราดูแลน้องแล้วก็อยากดูแลทั้งครอบครัวเลยรวมไปถึงแฟนคลับด้วย
อืม
อย่างไปภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวที่น้องปายมีไปแข่งรถที่ภูเก็ตทางแบรนด์เราก็มีมีรถบัสมาดูแลแฟน
อ่าเรื่องนึงได้ข่าวว่าจะมีลูกอีก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วปิดแล้วปิดแล้วหรือยังไง
เป็นไปไม่ได้ปิดแล้วค่ะปิดปิดแน่นอน
อ้าวชอบอะอยากมีน้องอยาก
เดี๋ยวมีน้องไหม
อยากมีน้องอามออาอยากมีน้องแล้วอ้าว
หัวเราะหัวเราะ เอาน้องไหมลูกโอ้โอ้โอ้จะกิน
จะกินนม
อยากมี
<laughs> อย่าเพิ่งลูกยัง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 
อะไรคือคือคุณน้ำหวานคือปิดเลยหรือว่า
ปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะไม่มีทางเปิดอีกแล้ว
อ่าอันนี้คือได้คุยกับคุณสามีตกลงแล้วกับพี่ต้าแล้ว
คุยกับตัวเองเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็เอ่อผมก็รู้สึกว่า
ปิดเถอะ
เอ่อเรามีลูกชายก็ได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจครับแล้วก็คิดว่าน้องไมเกี้ยเป็นลูกชายคนสุดท้าสุดท้องก็ดีแล้วก็ต้องเอ่อ ต้องบอกว่าต้องขอบคุณคุณน้ำหวานที่มีลูกให้ผมทั้งสามคนแล้วก็รวมถึงลูกชายคนนี้ด้วยก็
อ่า
ขอบคุณมากครับ
แต่อย่างด้วยความที่อ่ะน้องออกมาแล้วน้องน่ารักอย่างเงี้ยเราอยากใจอ่อนแบบว่าผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ของเรามันแบบ เป๊ะปังมาก
น้องน้องก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ live ไปสามวันขายหมดเลยตอนนี้คือ
อืม
เออ
ผมมีแอป
จริงๆอันนี้คือตั้งใจจะมีสามคนหรือว่าจริงๆนะก่อนหน้านี้
ตอนแรกตั้งใจจะมีคนเดียวค่ะแล้วก็แล้วก็โผล่มาน้องมาโก้มาครั้งที่แล้วตอนน้องมาโก้ก็บอกพี่ๆทุกคนว่าไม่มีอีกแล้ว ก็มาอีกคนนึง
ไม่คนหนึ่ง
แต่อันนี้ปิดปิดจริงๆแล้วค่ะ
แล้วนี้พอปิดแล้วคือโทษทีครับต้องทำหมันไหมหรือว่า
ใช่ค่ะต้องมีคุณหมอดูแลแต่ว่าพี่ต้ายังไม่สะดวกไป แต่ก็เดี๋ยวคงจะไปในเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อก็คือพี่ต้าเสียสละ
ใช่พี่ต้าเสียสละ
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอง
จะไม่ยอมใจอ่อนใช่ไหมคะคุณแม่ไม่ใจอ่อน
คือต้องบอกว่าน้ำหวานตอนมีน้องไมกี้เนี่ยน้ำหวานตกลูกคือน้ำหวานฉายแสงเหมือนไม่ให้มีลูกแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ให้แผลสนิทพอพอครั้งนี้น้ำหวานก็ฉายอีกรอบนึงแล้วคุณหมอบอกไม่ใส่รอบนี้ได้แล้วน่าจะน่าจะครั้งหน้าน่าจะหนักกว่าเดิม
อืม อ๋อมันมีผลต่อระบบข้างในของเราและตอนนี้อยู่ในกระบวนการรักษายังไงบ้างครับ
คือตกเลือดก็ตอนนั้นก็เข้าโรงพยาบาลค่ะคุณหมอก็ดูแลให้เป็นอย่างดีตอนนี้ก็คนปกติแล้วแต่แค่ถ้าเราผ่าอีกค่ะรอยเย็บมันจะเย็บไม่ได้เหมือนเดิมแผลมันก็จะผุก็อาจจะตกเลือดอีกก็เลยคุณหมอบอก
แสดงว่าถ้ามีอีกคนอาจจะมีความเสี่ยง
เสี่ยงค่ะการตกเลือด
อืมอ่ะแล้วอย่าง
อย่างน้องตัวเล็กก็แฟนๆ
เป็นไงบ้าง
ก็แบบ
เออเขามีแฟนคลับแล้วเนี่ยดู
ใช่
อ่ารู้อ่ะรู้ด้วยรู้ด้วยอ่ะ
เรียกว่าโดยที่เอ่อเราเองไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ ตอนนี้เอ่อก็มีเอ่อแฟนคลับของลาบูกี้แล้วก็
เป็นน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันลาบูกี้กับพี่ป๊ายปายอ่ะที่โพสกัน
เอ่อ กับพี่ป๊ายปายนะครับก็ <laughs> ก็ได้น้องปายมาเอ่อช่วยช่วยดันลาบูกี้
ทำไมผมมีชื่อเสียงครับ
<laughs> ได้ด้วยนะก็ต้องเอ่อลาบูกี้ก็ก็เอ่อเข้าไปอยู่ในใจของพี่ๆแฟนคลับทุกคนเรียบร้อยแล้ว เราก็เอ่อ ก็ก็ดีใจอะครับที่ ที่เอ่อมีแฟนๆทุกคนพี่ๆน้องๆเอ็นดูไมกี้ของเราครับ
อืมอย่างการเลี้ยงดูเป็นยังไงบ้าง
บูกี้เนื่องจากเป็นลูกคนที่สามมาเลี้ยงง่ายมากค่ะถึงเวลาก็เข้าเต้าตอนนี้เริ่มกินข้าวแล้วเขาก็กินเยอะให้ขนมก็จะไม่ร้องค่ะตามพี่ๆทางโซเชียลช่วยกันเลี้ยงทุกคนนะน้องหิวแล้วน้องหิวป้อนอะไรคือทุกคนจะช่วยกันดูแล
อย่างพี่ๆเขาเลี้ยงช่วยเลี้ยงยังไงบ้างครับพี่
เลี้ยงง่ายมาก พี่สาวอ่ะจะแกล้งน้องมากกว่า
แรก
แต่ตอนนี้น้องก็เริ่มแกล้งคืนได้แล้ว
ครับ
แสดงว่านี่คือตัวจี๊ดในบ้านเลย
<laughs> ใช่ฮะก็
ไม่จะมีพี่โกะอ่ะพี่โกะเดี๋ยวก็จะรักน้องเดี๋ยวก็จะหยุดกันเดี๋ยว
อืม
ๆกี่ขวบแล้วคะอันนี้สิบเดือน
ตอนนี้สิบเดือนค่ะ สิบเดือน
สมใจไหมในสิ่งที่เรารอคอยมาแล้วแบบ
จากหนึ่งคนตอนนี้มา สามแล้ว
ก็เนี่ยอีกนิดนึงก็จะให้นมข้างหลังได้แล้ว
อืม
ก็คือพี่น้ำหวานเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยบ้าง
เด็กนะ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่น้ำหวานฝากผลิตภัณฑ์โซซิสว่าอะไรยังไงบ้าง
คือผลิตภัณฑ์โซซิสนะคะก็เป็นมาสเป็น overnight mask ที่ดูแลผิวหน้านะคะคือน้ำหวานไม่อยากพูดเยอะแต่อยากให้พี่ๆทุกคนได้ลองใช้ค่ะลองใช้แล้วน้ำหวานมั่นใจว่าใช้ต่อแล้วก็ติดใจแน่นอนค่ะถ้ามั่นใจในผิวหน้าเราสองคนก็ให้โซซิสดูแลนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตตรงกลางครับผม